สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ พี่น้องครับเตยล่าเสร็จแล้วครับพี่น้องครับมือนี้เตยล่าเสร็จแล้วครับ ทีมแดนของเรานะครับทุกๆคนครับกำลังเก็บของครับพี่น้อง กำลังเก็บของของเจ้าของครับพี่น้อง เอาคุณพ่อถอด
ก็ได้ใส่บ็อกเซอร์ ไม่ได้ใส่บ็อกเซอร์
มานบอมือนี่
จมูกย่อยโย
ได้จากลอยมือนี่
บ่ได้บ่ได้
เออพอได้ใส่เนาะ นี่หันมาดูสวยๆครูเอแต่งหน้าให้นะคะปังมากสวยมากเลย สวยมากเลยหัวมอนขึ้นไปเถิกๆว่านี่ หัวมอนหัวมอนเศร้าได้บ่บ่มีเงินซื้อแหม
ฮะ
เศร้าก่อนได้บ่บ่มีเงินซื้อ
มือละร้อย
อีหลีได้นี่
เรียนบ่ ก็บอกผ่อนเอาโหลด
เออผ่อนสี่ร้อยเนาะ ได้บ่สี่ร้อย
จ่ายก่อนสี่ร้อย เอาของโหลดบาทเด้อ
บ่หัวนั่นแหมสี่ร้อยแหมได้บ่ หัวมอนน่ะขอต่อสี่ร้อยได้บ่บ่มีเงินแหม
สี่ร้อยอีหยังเป็นซื้อเขามากับพันหาแล้ว
มันใส่มันบ่มีใส่แล้วแหมแล้วต้นบ่นี่แล้วต้นบ่นี่
สี่ร้อยผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์
มีแต่ไต
ไม่ไม่ไม่ ราคาราคาตอนนั้นอาจจะมาผ่อนเดือนละสี่ร้อยศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสิบสองเดือน
มีแต่ไต
สี่เดือนละสี่ร้อยบาท
บาทมันตกหาพันกว่าเหมือนตัวหนึ่งฮอร์โมนแม่
ไว้ลองเบิ่งแล้วถ้าซื้อสดแต่คือพันถ้าซื้อสดพันเจ็ดถ้าสมมติว่าเงินผ่อนก็คือ
วี
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
บ่มีใส่แล้วแหม
พี่น้องเอ้ยคุณแต่เรามีหัวม่อนใส่ผู้ใดเมตตาดูเรา ห้าสามหนึ่งสองหกสามสี่สี่หกสี่ไทยพาณิชย์ โอนมาเลยราคาหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทขอเจ้าให้เราเล่นมาแน่
อีหยังก็บอกคนใดก่อนนะซื้อฮอร์โมนให้เด้อครับพี่น้อง
ซื้อหัวมาแห่ไกลแล้ว ผมมันละห่างไว้แล้ว
<laughs> บอกเลยว่าชี้ก็ได้
ห้าสามหนึ่งสองหกสามสี่สี่หกสี่ไทยพาณิชย์อภิวัตทองขาวโอนมาหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท
ขอบคุณครับขอบคุณเด้อครับเด้อ
ไปตัวมาจะมา
เลิศเลิศเลิศ เก็บศาสตร์ลูกเก็บศาสตร์มันก็เสร็จหนาเร็วแท้ ปาดคาราวาเลยอิตี้เสร็จหนาแล้วแล้วแมว
อย่าหวานพอิ
เล ศ มาเตยร้านน้ำมูแต่ก็เสร็จหนาไว้แท้
เตยละค่ะ
อุ้ยใต้ไต่ เฮ็ดหน้าแล้วแล้ว วี นี่ครับนี่แดนใหม่เพิ่งมานะครับเพิ่งมาทำงานได้สองวันครับน้องเบลล่ากับน้องน้องยังเกาะ
กั้งค่ะ
น้องกั้งครับพี่น้องแดนใหม่สองคนนะครับเรามีแดนใหม่สองคนครับ
น้องใหม่เมืองชุมแพ
คนละไม้คนละไม้คนละไม้ น้องโน้ตครับน้องโน้ตกินเข่าวกำลังแสบครับกินเข่าว เข่าวยังเนี่ยเข่าวเที่ยง
เขาเต้าค่ะ
เออเลยกินได้ตลอดเวลาอีหลีพี่แอนเจ้าเบิง กินตลอดเวลาอีหลี
กินตลอดเวลาอีหลี
เออ เลิศ
อันนี้ฉายาให้กับคำว่าแม่มดร้ายของเรานะคะ
เดี๋ยวแม่มดอย่างคือสิงามแถว
บ่ายจะ
เออ
เฮ้ยไหน
ป้าขนาดเตยล้าแล้วหนายังงามเพิ่งเกาเอาเงือดเลยคาราวาอีหลี
งาม
ใส่ล็อกพื้นยี่ห้อได้นี่มือแรงมือแรงในเด้อ มือแรงจังหน่อยในเด้อ
แกงวะเนี่ย
เมื่อยบอ
เหนื่อยจริง
เพื่อนเกียรติพันธ์ในเตยล้าหุ่นพันในเหลียวหลายอย่าง หลายอัน
อุปกรณ์หลายอย่าง ก็จะเป็นบ้านหลังหนึ่ง
ทั้งเขียงทั้งเตาแก๊สยังขนมาเบิดเนาะ
แมน ไม่ได้ดอกเขาต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างดิ อันนี้หน่อยก็นี่
อันนี้อันนี้อันนี้เก็บส่วนตัวตีนี่
อันนี้เอามาจากบ้านนี่นี่
อุ้ย
บ้านพัก
เอาไปไว้ใส่บันนี่
เอาไปไว้รถ รถเครื่อง
เก็บส่วนตัว
สวัสดี
เอาเขามีผู้ใดพับซอยหรือ
ยกลังไปเก็บ
อ๋อ พี่ซีรีครับพี่น้อง
ไม่เหนือ
หน้าไม่หยือเลย
ไม่เหนือ
อาบใส่นี่
ห้องน้ำวัด
ป้าริวหน่ะเธอยังสวยยังปังคือเก่าเลย เธอว่าต้องล่างก็ได้ได้ใส่มือแรงก็ได้เธอทำตาตาเบิ่งเนาะตาตาเธอว่าบ่ เออหน่ายังหน้ายังสวยอยู่คือเก่าอยู่แหมบ่ล่างก็ได้ เห็นบ่ของตาตาคือกันน่ะของตาตายังบ่ยือเลยเห็นบ่
เนี่ย สวยสุดนะน้องเอ๋
ไหน
เอ๋เอ๋พลอยมณีนี่คือสวยสุด
นี่ สวยอีหลีพี่น้อง สวยว่าบรรยัติบรรยังอีหลีน้องเอนี่ให้กะซาให้กะลือ
โอเคยอมรับ
สวยอีหลีฉากไหนก็สวยตลอดเธอสวยทุกฉาก
สวยคืออะไร สวยคือสายหรือ
สวยคือสาวเป็น
สวยกับสายก็อันเดียวกันบ่ ว่าสวย อุ้ยแม่ก็ทานตลอดแหละ
สวยตอนเนี้ยตอนเนี้ยดีขึ้นมากแล้วน้องอีดีขึ้นมาก
โอ้ย
การทำงานเป๊ะขึ้นเป๊ะมากเลย
โอ้ยอย่าว่าดี
แต่แต่ฉากเก้าวันนี้เป็นบุดหวิดนะ รู้สึกว่าบุดหวิดนิดนึง
ไม่อยากก้าวมันเป็นแบบนี้ตลอดแม่ก็ต้องแบบ
เอาเหรอ
อันนี้
เป็นแบบนี้เหรอ
ใช่
ต้องรอออกมาเต้ยใช่ไหม
ใช่ เพราะว่ามันต้องเข้าฉากเข้าไง
อ๋อ โอเคค่ะ รับทราบนะคะ
บอนนี่บอสบ่ต้องถามดอกให้เราสัมภาษณ์เลยแต่ก็เขาเสียงเขาในกล้องให้คือเก่า
ฮะ
ให้เจ้าถามให้
แม่นบ่
แม่นเสียงเขาในกล้อง
เออ
บอกโอเคคือคือถามเรียบร้อยแล้ว
แม่นเรียบร้อยแล้ว
ก็ต้องถามอีก
เดี๋ยวสัมภาษณ์ทีเดียวบ่ต้องถาม
เออสัมภาษณ์เดียวบ่ต้องถาม
มันอุ่นอยู่บ่เสียง
อุ่นแล้วเนาะมันเป็นคนจิ้งจอก
บ่อุ่นจังไหนเนาะขนาด
แอฟริกา
ขนาด
อ่ะอันนี้จิ้งจอกแท้
ขนาดกอดได้ซื้อกับอุ่นเนาะมหาตะไซเนาะ
แค่อ่ะ หมาจิ้งจอก
ขาเจ้าถูกจับแล้วเจ้าไปฆ่าสัตว์
โอ้มันเออมันพาสเจอร์ไรซ์เรียบร้อยแล้ว
อุ้ยอุ้ยจิ้งจอกพัดอะไรก็นี่บอกมันอยู่
ไม่กินยังแล้ว
แม่
อะไรอุ้ยลืม
เอาไปน้ำเลยก็ได้เอาไปน้ำเลยก็ได้เพราะเป็นหยัง
เริ่มถุงใหญ่เลยนะ
ไอเสื้อแขนยาวแบบอีพอมีก็เข้าแล้วเลย
เลิศเลิศอีหลีเสียดหนาไว้ให้คารวะ
เข้าสบายรถตายเถอะ
เข้านะมีทุกสี
เป็นยังไงเนาะ
ตายแล้วเดี๋ยวนี้
อย่าฝ่าอย่าฝ่าอย่าฝ่า สู้
หนาว
เจ๊หิวเข่าแล้วล่าสุด
ผู้อีไปบอกว่า ให้นอนเด้อว่าสันพักผ่อนหลายๆว่าสันนอนเลย เมื่อคืน
ๆพักกับพักโพด พักจะว่าบ่ได้ไปใส่มาใส่ไว้เนาะ พ่อใกล้แล้วไปพ่อ
โอ้ยกูจะตบจากบาทเลย พ่อกันแล้วอันนี้กันขนมผู้เฒ่า
คือคือได้สิยาก
อันนี้มากกับพ่อคนมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพ่อเครียดเลยนี่
เตรียมค่าตัวไว้ให้มานั่งลง
ยังมาขึ้นนะครับเป็นแม่
เอานี่ยังไม่เศร้าเลยเนี่ยพ่อ
เจ้
อุ้ยเก้ตีนี่
เจ้
อุ้ยแต่ตาย
เจ๊เขาเหมือนกัน
เก้แล้ว
พ่อได้
พ่อไม่ได้
เก้ยังนี่เก้ยัง
เจโดม
เจโดม
โดย
อุ้ยพวกน่าจะบ่หยือจากน้อยเลยพี่น้องบางอุ้ยบอกตาเลือดฉ่ำยิ่งใหญ่อลังการงานสั่ง
แค่ละหนึ่งกาวบุตาโปลงโปกอยู่ แค่กระติดได้เลยนี่พ่อย่อมแพ้
เกมนอนใส่ เรื่อยๆก่อน
คือลงมาตะกอนหมูพุ่นไอเป็นยังไงคือเป็นซ่าก็มูเป็นพระได้ไปใส่มาใส่อยู่
สวัสดีครับสวัสดีช่องใกล้สวัสดีช่องน้องโบด้วยครับ ไม่เป็นไร
พอสั้นไปอุ่น
หาข้ามันมาสิอุ่นห่วมอุ่น
มาอุ่นไม่คอยหรอกอุ่นอยู่
บอกได้ว่ามันมันเย็น
มันเย็นเป็นบ่ คอยมักเย็นดิคอยมักเย็นจนได้เอาเอาเอาให้คอยใส่ก็ได้ดิ ฮะเพิ่นบ่ให้เอามาคันให้เอามาเอามาแล้วนี่บ่แล้วแล้วแล้วว่ามันเย็นก็เลยว่าผ่าแพ้แล้วมันเย็นก็เลยว่าเอามานี่ก็ได้กันแล้วไอ้เราบ่ใส่นะ
ปัญญาบ่ต้องการเรื่องความเย็น
ในความหมายนะ
ไอ้เขียวแล้วเมียน
นี่
เมื่อเราแล้วจูดไฟเขาปีงเลยได้นี่ จูดเหล้า
ได้แล้วแม่แล้วล่ะได้แล้วครับ
ไปพ่อซอยเก็บแล้วแล้ว
ไปออกใส่อะไรเขียวมันได้ออกจากเส้นเนี่ย
แล้วมาไหล
เดี๋ยว
มาไหล
ไปงาน
อุ้ยแต่ไต่จังหน่วยในเปียงบักสมเมีย
ซื้อมาจ้ะ
อุ้ยสองเขามีแฟนขับแฟนเพลงซื้อมาฝากเนาะคาราวะเด้อ
หลายหลายเป็นยัน
ผู้มีก็มีกินมาสั่นเนาะผู้บ่มีก็บ่มีเนาะโอ้ย ก็พูดกะเลียซะ
เอาให้หยังบัดเนี่ย ให้หยังน่ะนะ นี่สิมันว่า
เอาก็ว่าฟ้าไปคนของคนอย่างคือจะไหนมาเฝ้ารถตู้อยู่ อุ้ยเต้ไต่ อุ้ยมันเต็มแล้วก็เอากระสอบใส่ไม้มาใส่เนี่ย
เอาเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
ปาดตั้งกินน้ำหัว
หัวเคยพบเคยพอเด้อ
คุ้มค่าเนาะนี่เนาะ ปาด
นี่หน้าพันล่างกินแล้วพี่น้อง นี่กินยังล่ะนะ
องุ่นค่ะ
มานบ่มื้อนี้เป็นจังได
หวาน
มานบ่มื้อนี้
เอาไม่มาแล้วค่ะ
เออ
คนเยอะเฉย
แต่ก็สวยเด้นี่พี่น้องสวยสวยเบิ่งขนาดขนาดแจ้งแล้วก็หน้ายังบ่ยื้อพี่น้องหน้ายังงามอยู่คือเก่าแหม่
ๆว่าถอด
เออ เลือด ยอมรับ ความงามความปัง
แบบน้ำกันค่ะ
โอเคแล้วก็จะไปอาบเหมือนกัน
โอ้ย
เอาไปไว้ของกันได้นี่แหละฉันว่านี่เป็นอย่างคือจะคือจะฟ้าวสิฟังสิโฟกระดกกระเดะเถอะ
ออกมา
อุ้ย
ธรรมดาละตัวคนเดียว
ก็สิหอบพูดหอบเลียดอก
เป็นโรคหอบที่รักเหนื่อยไหม
ปากคือสวยแต่มือนี่แหม่ผู้ใดท้าปากให้คือวาดสวยเถอะ
ชาลีนั่นล่ะ
โอ้ยเลิศเบิ่งพี่น้อง ปากพระเอกวัดเลือดอีหลี ถ้าขึ้นดูหลายพี่น้องขึ้นสุสาก
เอาออกเปิดขึ้นนี่ดีๆอ่ะ
ก่อนเตยจะสิบ่มีคอสิเตยได้พี่น้องเดี๋ยวนี้
ออกเปิดขึ้นโอ้ย
นานเอาขึ้นแม่ ยั่วดีดี
ปานออกให้ก้อนแน่
ยั่วดีดี
คือเฮียบัดนี้สู
ยั่วผู้ชาย
ใส่ผู้ชายเป็นไหน
ฮะ
โอ้แถวนี้บ่มีผู้ชาย
โอ้ยเลิศ ไปเถอะไป ขับรถดีๆเด้อ
กินผู้ชายอยู่ที่หาดเต็มอยู่
โอ้ยเลิศ อีหลีได้กินอีหลี
อะไร
ไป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  เก็บของแล้วพี่น้อง คุยเอไปใส่นี่ คุยเอล่ะ พี่น้องครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องอย่าลืมพี่น้องนะครับเขามาแล้วเขามาเบิ่งคลิปไกลแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับพี่น้องเด้อกดและที่สำคัญนะครับพี่น้องกดติดตามให้ไกลในเด้อครับพี่น้องครับกดติดตามให้ไกลในเด้อครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ไว้สนิทก่อนเนาะครับพี่น้องครับเดี๋ยวไกลไปเสร็จหนาอาบน้ำหากินเขากันเด้อครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ